อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องใบอุ๋ง Channel นะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกม Sky Roller นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบนี้เนาะ มาดูกันว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ มา ปึ๊ก ตึก อุ้ย โยโยโยมาชิมาโซมาสเตอร์ ไม่ใช่มาสเตอร์นะ เล่นอย่างสบายเลยคุณ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ก็ผมมาที่หนึ่งเออ ก็ผมมาที่หนึ่งเนาะ เอาโฆษณามาเฉยเลยทุกคน ทุกคนอีกแล้วอ่ะชนะอีกแล้วมีอะไรป่ะ เออมีอะไรป่ะ อันนี้เก็บเพชรค่ะทุกคน เอ้ย อ้า ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยถึงตรงนี้นะทุกคน เย่ได้แล้วเนี่ย อู้ไปดูกัน มาดูต่อค่ะทุกคนโอ้ยโฆษณานี้มาตลอดเลยลองปิดเน็ตดูดิ มาดูกันว่าเปิดเน็ตมันจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคน โฆษณามาเพื่อมีกันมาทุกคน แล้วก็ไปตรงนี้งาน มาดูกันว่ามันจะได้เปล่า นี่ค่ะทุกคน sky roller ต้องเป็นอย่างนี้ อย่าคิดว่ามันทำอะไรกับฉันได้นะ เพราะฉันอะไรเพราะฉันเก่งเออ นี่ไง ทำไมต้องมีโฆษณาด้วยปิดปิดเน็ตเล่นจะเป็นเกมแบบหลายอันแล้วยังไม่มีแบบว่าที่ปิดโฆษณาเลยนะทุกคนมีมีใครแนะนำบ้างว่ามีแบบว่าให้ปิดโฆษณาอะไรบ้างนะทุกคน ชึบ โอเค ตรงๆยาวๆ อืมเป็นไง เดี๋ยวเก็บกุญแจได้สามอันแล้วก็จะปิดคลิปเลยนะคะทุกคน โอ้ก็นึกว่าหล่นไปซะละ ก็มาตรงนี้ตรงเลยนะทุกคนตรงแล้วก็ <laughs> นี่ก็ เฮ้ยเฮ้ยผ่านเฉยทุกคนผ่านเฉยเลย เผื่อมีโฆษณานะ เอ้า โฆษณามันมาในตอนนี้วะเนี่ย แล้วก็ต่อเลย เราเคยเล่นอย่างนี้นะใครเคยเล่นแบบนี้วะอ้าวไม่อย่างเงี้ย อะไรวะ เอ้า อย่าบอกว่าเราต้องตรง โฆษณามันจะมาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ มันมีที่ปิดโฆษณาไหมฉันอยากปิดเลยเนี่ย โอ้โห โคตรไกล ไกลมาก ไปชิวๆ เราไม่เลยดู มาดูว่ามันจะนิ่มแบบ อ้าว อะไรวะ แค่นี้ มันแค่นี้ทุกคน มันแค่นี้เว้ยเฮ้ยมันแค่นี้เอง สาม เดี๋ยววันนี้เอาสองกุญแจก่อนละกันนะคะไม่เอาไม่เอาสามกุญแจนะ เพราะว่าตอนนี้มันจะถึงเวลาที่เรานอนแล้วนะคะ ก็เวลาเรานอนนะคะ เราจะลาตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยนะคะ ทุกคน โอเคจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะใครอยากเล่นเกมนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไม่ทิ้งลิงก์นะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะ เขียนว่า sky roller นะคะ แล้วก็จะมันจะมีให้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมไปเล่นกันดูนะคะ สนุกมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ